สำหรับนักแสดงศิลปินคนนี้ค่ะ แน่นอนว่าเติบโตมาอย่างดีอย่างเข้มแข็งเลยนะคะ สามารถคว้ารางวัล Best Asia Celebrity ในงาน เอ็ม ที วี Video Music Award Japan สองพันยี่สิบสาม ได้สำเร็จค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ คนที่พูดถึงเนี่ยคือใครกันแน่นะคะ เพราะว่าเป็นทั้งนักแสดง เป็นทั้งศิลปิน แล้วก็มีดีกรีเป็นถึงผู้บริหารรุ่นใหม่ รุ่นเล็ก รุ่นเยาว์เลยนะคะ นั่นก็คือไบร์ทวชิรวิชญ์ค่ะ ที่ต้องบอกว่าทุกเส้นทางนะคะ โอ้โห ทำได้มาดีอย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงก็ทำได้ดีนะคะ งานดนตรีก็ทำได้ดี งานบริหารก็ทำได้ดีค่ะ แถมไม่พอเนื้อหอมจนแบรนด์สินค้าดังระดับโลกเนี่ย ชวนไปร่วมงานทียิบเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งไปสร้างความประทับใจหมาดๆค่ะ พร้อมๆกับเพื่อนๆนักแสดงชาวไทยในงาน เอ็ม ที วี Video Music Award Japan หรือว่า เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ เจ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งในโลกออนไลน์เลยนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับบรรดาแฟนคลับทั่วเอเชียเลยแหละค่ะ แล้วก็ทั่วโลกเลยเป็นเพราะว่าพระเอกซุปตาไบร์ทวชิรวิชญ์คนนี้ค่ะ ได้มีการเข้ารับรางวัลระดับโลก ซึ่งทางด้าน ไอ จี ของคุณแม่นะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความเหมือนกันค่ะ บอกว่าขอบคุณรางวัล Best Asia Celebrity ในงาน เอ็ม ที วี Video Music Award Japan เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ เจ สองพันยี่สิบสาม แถมนอกจากนี้ค่ะ ทางด้านของค่าย เอ่อ Cloud ไนน์ นะคะ Entertainment เนี่ย ก็มีการโพสต์เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ ซึ่งแปลได้ประมาณว่าถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ เอ็ม ที วี Japan เนี่ย ยกย่องผมในฐานะศิลปินไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ ผมขอขอบคุณแฟนๆ และทีมของผมมากๆ ที่ทำให้ช่วงเวลานี้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามค่ะ ถือว่าเป็นความสำเร็จที่หลายๆคนชื่นชมแล้วก็ภาคภูมิใจเหมือนกันนะคะ ทางทีมข่าว TNews เองต้องขอแสดงความยินดีกับไบร์ทวชิรวิชญ์ด้วยค่ะ